สวัสดีครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งาน Microsoft PowerPoint กันนะครับอย่างที่ทร,ทราบกันนะครับ Microsoft PowerPoint จะเป็นโปรแกรมหนึ่งในชุด Microsoft Office ของ Microsoft นะครับแล้วก็เหมาะกับงานทางด้านการทำ Presentation การทำงานทางด้านนำเสนอให้มันดูน่าสนใจนะครับมีลูกเล่นต่างๆเยอะแยะนะครับตัวผมนะครับอนนบช่วยโตครับรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายวิดีโอ เกี่ยวกับเรื่องหลักสูตรของ Microsoft PowerPoint เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อที่จะโชว์ในวิดีโอชุดนี้กันครับหัวข้อแรกก็คือเป็นเรื่องของการจัดการงานนำเสนอครับก็จะแนะนำเรื่องของการแทรกแผ่นสไลด์เปล่าหรือว่านิวสไลด์เข้ามานั่นเองนิวมาแล้วมาที่เรออาจจะนิวแล้วอยากจะเปลี่ยนใจเป็นเปลี่ยนรูปทรงของตัวสไลด์เราเรียกว่า layout เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปลบสไลด์เดิม แล้วก็ไปนิวใหม่นะครับการทําซ้ำเนาครับกรรทำรนอกก็คือคอนเซปต์คล้ายๆกับการก๊อปปี้ขึ้นมาเป็นแผ่นใหม่แต่คอนเซปต์มันไม่ใช่ก๊อปปี้นะครับย้ำการทำซ้ำเนาก็คือเพื่อคโคลนเพื่อคัดลอกออกมาคล้ายๆกับก๊อปปี้แต่มันไม่เสียพื้นที่ในหน่วยความจำเท่านั้นเองครับแล้วก็การลบสไลด์ทิ้งการย้ายสไลด์โดยใช้เมาส์ย้ายไปย้ายมานะครับแล้วก็พอเวลาเราทํางานเยอะๆอาจจะต้องมีสไลด์เยอะขึ้นอาจจะมีแบ่งออกมาเป็นส่วนส่วน เป็นเรื่องเรื่องในการเพื่อให้เราสะดวกในการดูนะครับว่าสไลด์พูดเรื่องนี้มีสไลด์อะไรบ้างพูดเรื่องนี้มีสไลด์อะไรบ้างคอนเซปต์การแบ่ง hmm. mm hmm. เป็นกลุ่มๆมเหล่านี้เราเรียกว่าเซกชัน hmm. แล้วก็สุดท้ายับไปดูเรื่องของมุมมองการทํางานของ powerpoint นะครับว่ามุมมองแต่ละแบบเหมาะสมในการทํางานอะไรยังไงบ้างนะครับอ้าวเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่นอนรื่อเดี๋ยวผมจะขอเปิดโปรแกรม powerpoint ขึ้นมานะครับแล้วก็จะเลือก สไลด์เป็นแบบแบงค์ครับไม่ได้เลือกเทมเพลตอะไรนะครับเพื่อให้เราเห็นภาพของการทำงานก่อนจะนิ่ขึ้นมานะครับแล้วก็เลือกเป็นแบงค์ครับ ธรรมชาติของ PowerPoint ยุคใหม่ครับเขาจะมีหน้าต่างเสนอเทมเพลตให้เราครับเราเลือกเป็นหน้าย่างที้ว่า design ไอเดีนะครับเป็นรูปแบบสะเป็นรูปครับดียที่เราไม่ต้องมีไอเดียมากเลือกจากตัวอย่างได้เลยครับเขามีให้เรานะครับค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้ผมขอไม่ใช้งานก่อนนะครับขอแนะนําเรื่องของการจัดโครงสร้างก่อนเวลาเรา New Slide ด์แผ่นใหม่เราก็มาที่แท็บ o m e ครับแล้วก็มาที่ New s l i d ล ภาพที่เราเห็นสังเกตครับมันจะมีหลายๆแบบนิวสไลด์แบบคอลัมน์เดียวนิวสไลด์แบบ2องคอลัมน์นิวแบบมี t ทเทลอันเดียวนะครับแบบแป้งแบงไม่มีอะไรเลยนี่คือคอนเซปต์นี่เราเรียกว่า l ลเยอรนะครับเป็นเลเ o u t เป็นโครงล่างของสไลด์ก่อนนี้ดผมขอสมมุติครับผมขอเลือกสไลด์รูปแบบนี้วันดีคืนดีครับเราแทรกมาแล้วแล้วเราอยากจะเปลี่ยนใจครับอยากจะเปลี่ยนใจนะฮะ ขอเปลี่ยนรูปทรงใหม่เดี๋ยวเราคลิกเก็นมนิวใหม่นะครับเราอาจจะมีการพิมพ์ข้อความอะไรไปบางส่วนแล้วนะครับเวลาเราจะคิดจะเปลี่ยนเลเยอร์ใหม่โดยใช้สไลด์เดิมนะครับเราก็อยู่ที่สไลด์ที่เราต้องการเปลี่ยนนะครับอันนี้ย,ยกตัวอย่างว่าผมมีกรอบล่างเป็นคอลัมน์เดียวนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น2คอลัมน์แล้วก็เลือกสไลด์ที่ผมต้องการเปลี่ยนครับแล้วก็มาที่แท็บโฮมแล้วก็มาที่คําสั่งดีครับเลเยอร์ นี่คำสั่ง layout นะครับแล้วก็เลือกรูปทรง layout ที่ผมต้องการครับจากคอลัมน์เดียวผมขอเป็น2คอลัมน์ครับขอเลือกทรงนี้นะครับเมืนเดิมครับดีไซน์เดียวก็เด้งขึ้นมาอีกอันนี้ผมยายมขอไม่ใช้นะครับถ้าเห็นคอนเซปต์การเปลี่ยน layout ก่อนนะครับเสร็จแล้วครับวันนี้คืนดีผมมีการจัด ทำเลเยอร์เสร็จแล้วนะฮะผมจัดสีสันเพิ่มขนาดปรบับฟอนต์ไทเทลอะไรต่างๆเสร็จสับแล้วครับตกแต่งนู่นนี่นั่นเรียบร้อยครับแมกกงแม็กกาวสมมติเหตุการณ์นะครับสมมเสร็จแล้วผมอยากจะได้สไลด์แผ่นที่3ครับแต่ผมอยากจะได้รูปแบบรูปทรงแบบสไลด์แผ่นที่2วิธีการง่ายๆที่หลายคนนิยมทำก็คือ Copy นะครับ Copy ถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดครับเพียงแต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำ การก๊อปปี้เยอะก็จะทําให้คลิปบอร์ดเปลืองครับคลิปบอร์ดมีผลกันยังไงในไมโครซอฟท์ก็จะเกิดนําไปแล้วครับมันจะกินเขาเราียกว่ากินพื้นที่นในหน่วยความจําชั่วคราวของโปรแกรมก็จะทําให้โปรแกรมทําาช้าลงถ้าคุณก๊อปปี้เยอะๆนะครับแนะนําวิธีการครับถ้าเราไม่อยากให้มันเปลืองพื้นที่ในหน่วยความจํามากนะรเราก็ใช้วิธีทําสําเนาแทนครับไม่ใช่คัดลอกก่ขอใช้แปลภาษาไทยนะครับทําสําเนาแทน วิธีการก็แค่คลิกแผนที่คุณต้องการเอาเป็นต้นแบบเพื่อให้เกิดแผ่นที่3ทําเป็นสำรองแผ่นที่3ขึ้นมานะครับเขาก็จะใช้คําสั่งก็คือคลิกขวาที่ตรงสไลด์แผ่นที่คุณต้องการที่ต้นแบบแล้วเลือกว่าที่คําสั่งชื่อว่า Duplicate Slide ครับโอเคนะครับฉะนั้นแผ่นที่2กับแผ่นที่3จะได้แพทเทิร์นเดียวกันเลยครับสีท่งสีสารฟอนต์ทุกอย่างที่คุณพิมพ์มา เราจะได้ไม่เสียเวลาเริ่มตั้งแต่เบ็น b ตั้งแต่จัดฟอร์แมตใหม่เลยนะครับมันเสียเวลาไปนี่คือคอนเซ็ปต์เปรียบเทียบม,มาอนกับการ copy นั่นเองเปรียบเทียบนะครับนะเป็นเรื่องของการทําสําเนาแผ่นสไลด์นะครับเดี๋ยวถ้าเราสำเนาผิดแล้วก็ลบครับก็ Delete ธรรมดาครับคลิกแล้วก็กดแป้น delete บนคีย์บอร์ดก็ได้ครับลบทิ้งทำอยู่ทางด้านหน้าต่างซ้ายมือนะครับ เขาเรียกบางคนบอกเอ๊ยยังเลือกสงสัยดูไปเคกับก๊อปปี้มันต่างกันตรงไหนอ่าเดี๋ยวผมทาให้ดูอีกรอบครับผมเปิดหน้าต่างคลิปบอร์ดนะครับโดยการคลิกที่ปุ่มนี้นะครับทบทวนกับในวิดีโอไมโครซอฟท์บอร์ดอีกรอบหนึ่งนะครับิดคลิกตรงนี้ครับคลิกแล้วก็จะเกิดหน้าต่างของคลิปบอร์ดปรากฏขึ้นมาอย่างนี้ถ้าตะก,กี้ผมไม่ได้ใช้คอนเซปที่เรียกว่าดูไิเคทผมใช้วิธีคลิกขวาก๊อปปี้เดี๋ยวสังเกตในห,หน้าต่างคลิปบอร์ดนะครับ สไลด์จะโดนนําไปบันทึกไว้ที่นี่ครับใช้ลองนึกภาพถ้าเกิดคุณก๊นนกอปปี้เยอะสไลด์ก็จะไปกองอยู่ที่คลิปบอร์ดเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นอะไรที่คุณก๊อปปี้คุณก๊อปปี้ไม่มากจะเป็นสไลด์ข้อความรูปภาพจะโดนเก็บที่คลิปบอร์ดทั้งหมดถ้าคุณก๊อปปี้นะครับแต่ถ้าเราใช้วิธี duplicate เดี๋ยวผมขอเคลียร์รงนี้ทิ้งก่อนนะครับผมใช้วิธี duplicate คือถ้าเ,าเกิดคุณก๊อปปี้คุณก็ต้องมาเพ e วางใช่ไหมครับคุณก็ใช้ ctrl v คลิกขวา Copy แล้วคุณจะมาปิ๊บแล้วคุณก็มาตรงที่พื้นที่ว่างๆแล้วก็เพศวางนะครับอะไรพวกนี้นะฮะเดี๋ยวนี้ผมเคลียร์ไปแล้วนะครับมันเลยไม่ขึ้นเลยนะ <S <S ถ้าเราใช้ดูไปเขตสังเกตนะครับผมคลิกขวาดูไปเขตไม่ได้ Copy นะครับในสังเกตที่หน้าต่างคลิปบอร์ดจะไม่มีอะไรเป็นปรากฏครับถ้าเห็นว่ามันจะไม่มีอะไรไปกระทบกับคลิปบอร์ดทําให้เปลืองพื้นที่ของหน่วยความจําชั่วคราวนะครับให้เห็นภาพนะครับ โอเคแต่ว่าการนี้ผมมีการนะครับเพิ่มสไลด์ไปเรื่อยๆทำงานสไลด์นิวสไลด์ไปเรื่อยๆครับสมมติเหตุการณ์นะครับว่ามีสไลด์เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับมีการทำงานสไลด์เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้สมมติเหตุการณ์เสร็จแล้วครับผมอาจจะจัดลำดับผิดนะครับจัดลำดับผิดสไลด์สี่ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับขอพิมพ์หมายเลขเพื่อจะได้เห็นภาพ น,นี่เป็นสไลด์เป็นที่2น,นี่เป็น3นะครับน,นี่เป็น4ขอพิมพ์แค่หมายเลขกำกับเฉยๆนะครับาแล้วก็สมหัการผมมีสไลด์แบบนี้เส็แล้วผมอาจจะทำลำดับผิดครับวิธีการง่ายๆครับก็แค่จับย้ายนะครับจับย้ายอย่างที่ผมซูมให้ดูแล้วครับเห็นี้ครับผมย้ายแล้วเอาสไปไว้3 ไปไว้ก่อน,นแทนที่สามการย้ายพยายามทำงานที่หน้าต่างด้านซ้ายมือเนี่ยครับสะดวกนะครับค่อนข้างสะดวกนะครับนย้ายกลับนี่คือคอนเซปต์การจัดก,การเกี่ยวกับพวกสไลด์นะครับทำให้เราทำงานสะดวกขึ้นคราวนี้ถ้าเกิดว่าสไลด์เยอะขึ้นเรื่อยๆครับสไลด์เยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอยแล้วก็แบ่งออกมาเป็นเรื่องๆเวลาพูด มันอาจจะไม่ใช่ว่าทุกสไลด์เป็นเรื่องเดียวกันหมดแบ่งเป็นเรื่องๆไปอาจจะแบ่งเป็นบทๆไปว่ากันไปนะครับแนะนําแนะนําให้คุณรู้จักเทคนิคในการสร้างเซสชันข้ามาแบ่งนะครับแบ่งส่วนนะครับแบ่งส่วนวิธีการทํำยังไงครับจมเป็ิาาการครับผมบอกว่าสไลด์สกับ3สไลด์สกับ3เนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันที่ผมต้องพูด4 5 6 เป็นอีกเรื่องหนึ่งฉะนั้นเพื่อให้เราสะดวกต่อการดูว่าอะไรเรื่องอะไรมีกี่สไลด์วิธีการง่ายๆก็คือให้คุณคลิกช่องว่างระหว่างสไลด์ก็ได้ครับทำงานที่หน้าจอแรกเลยครับไม่ต้องไปทำที่ไหนผมอยากแทรกเซกชันหรือชื่อของเรื่องเหนือสไลด์แผ่นที่2ครับก็เอาเมาส์ไปคลิกให้เกิดเป็นเส้นมันกับเส้นเคอร์เซอร์นะครับแล้วก็คลิกขวาแล้วก็เลือกนิ w วนะครับแอดเซกชันเพิ่มเข้ามาครับ รหรือ new section ขึ้นมาใหม่นั่นเองนะครับ add section มันก็จะให้เราตั้งชื่อ section ครับผมสมมติววาการครับอันนี้เป็น section ที่ผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องอินเทอร์เน็ตสมมุตินะครับผมก็พิมพ์เลยอินเทอร์เน็ตแล้วก็คลิกปุ่ม rename มันก็จะตั้งชื่อให้เราแล้วตัดไ่ลบพิมพ์ส่วนสไลด์ C ห้าหกผมก็จะแทรก section อีกนะครับเพิ่มเข้ามาอีกครับ ผมขอตั้งเป็น Intranet ็ตะับผมจะพูดเรื่องอินทราเน็ก็พิมพ์อินทราเนเหมือนเราพิมพ์หัวเรื่องอะครับบทที่1บทที่2อ,อะไรก็ว่าไปนะครับการแบงเซชันมีข้อดีคือทาให้คนดูง่ายมาเมือนเราจัดแต่ละเรื่องเอาไว้เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเพื่อเราเวลาเรามาค้นหาเวลาเรามาดูมันทำให้เราดูง่ายขึ้นไงครับมันเหมือนจะเป็นบทๆแล้ว default แผ่นแรกเขาก็จะตั้งให้เลยว่าเป็น default คุณไปรีเนมได้ครับ คลิกขวาผมอาจจะตั้งชื่อว่าเป็น introduction ผมก็เลือก rename ครับผมก็อาจจะตั้งชื่อว่า intro นะครับเอาว่าเอา,เ,อา,เ,อาเป็น introduction แล้วกันนะครับสมมติง่ายๆหรือว่า introduce แนะนำตัวอะไรก็ว่าไปเห็นไหมครับแล้วเดี๋ยวพวก section พวกนี้จะไปมีผลด้วยเวลาที่คุณสั่ง slide show หรือคุณไปสั่ง print คุณอาจจะสั่ง print เฉพาะบาง section หรืออาจจะต้องการสั่งโชว์บางเซสชันอย่างเงี้ยคุณอาจจะไม่ต้องการสั่งโชว์หมดทั้งไฟล์ก็ได้เซสชันจะมีประโยชน์แต่ที่ผมพูดนึงในแง่ของการจัดกลุ่มให้มันดูง่ายๆก่อนนะครับแล้วเวลาเราทำไปเซสชันแล้วถ้าเกิดสมมติคุณบอกว่าอา้าวจริงๆแล้วฉันควรจะพูดนะครับจริงๆฉันควรจะพูดเรื่องของอินเทอร์เน็ตก่อนสังเกตน,นะครับในอินเทอร์เน็ตมีมีอยู่3สไลด์ย่อยอินเทอร์เน็ตมี2สไลด์ย่อย เวลาย้ายถ้าเกิดว่าเราทําแบบปกติเราต้องเสียเวลาโยกไปทั้งสามเลยทีเดียวคิกคิกคิกสามสไลด์แล้วก็โยกไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่แค่นี้เราทําเป็นเซกชันแล้วนะครับก็จับย้ายไปเลยครับแค่นี้เองครับเห็นไหมฮะมันจะค่อนข้างสะดวกครับเวลาคุณมีการปรับย้ายลำดับอะไรต่างๆค่อนข้างง่ายครับนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนคุณต้องเสียเวลาซีกสไลด์ก่อนแล้วก็ย้ายไป นี่ไม่ดีไปคลิกผิดอะไรต่างๆวุ่นวายครับให้เห็นภาพประกอบนะครับคราวนี้มาดูมุมมองของ powerpoint นะครับมุมมองของ powerpoint ในการทำงานนะครับนี่ผมก็เห็นภาพไปแล้วนะฮะนะครับมุมมองเราจะไปที่ View ครับเราจะไปที่วิว เขาจะมีมุมมองให้เราเล่นครับตรงนี้จะมีมุมมองให้เราปรับเล่นนะครับเดี๋ยไดแนะนมุมมองเอาลายมุมมองเอาลายเนี่ยจะเหมาะกับเวลาที่คุณมีพวกไทเทลแล้วนะครับถึงจะเหมาะอันนี้ผมมีไทเทลหนึ่งสองสามสี่ห้าเฉยครับสองสามสี่ห้าหกอะไรก็ว่าไปมุมมองเอาลายคือการโชว์ชื่อของไทเทลที่อยู่บนสไลด์นะครับมันเหมาะกับเป็นมุมมองที่โชว์แต่หัวข,ข้อที่เป็นไทเทลนะครับย้า อะไรที่คุณไม่ได้พิมพ์ไทเทลก็จะไม่ปรากฏมันจะเป็นเข็นแค่กรอบสไลด์ลงๆนะครับถ้าเป็น normal ก็คือมุมมองแบบที่เราใช้งานแบบปกติครับที่เราทำงานทั่วๆไปนะสไลด์ซ o r เตอร์ก็เป็นมุมมองที่ให้เราเห็นภาพการเรียงถ้าเป็นตอนแรกสุดเราไม่ได้ทำเซสชั่น สไลด์คุณจะเรียงต่อเนื่องกันเลยครับเป็นแถวลงมาเลยเห็นไ,ไหมฮะแต่พอคุณวางเซสชันแล้วจะง่ายครับ,รบจะง่ายเห็นไ,ไหมฮะแต่ที่ผมแนะนําไปแล้วครับคุณจะย้ายสไลด์ย้ายเซสชันไม่จำเป็นต้องข้ามาที่มุมมองซอสเตอร์ก็ได้นะครับคุณก็จับย้ายตรงนี้ได้เลยครับจะย้ายทั้งเซสชันก็ได้แบบที่ทำให้ดูตะกี้นะครับแต่มุมมองซอสเตอร์จะมีประโยชน์ในกรณีเวลาเร่เดี๋ยวพอเวลาคุณไปทําเรื่องใส่เอฟเฟกใส่ลูกเล่น ใต้สไลด์คุณจะเห็นมันจะระบุเวลาที่คุณกําหนดว่าเวลาสไลด์แผ่นนี้ใช้เวลาแสดงกี่วินาทีกี่นาทีมีเอฟเฟกต์ไหมมันจะโชว์ให้คุณเห็นในมุมมองซอตเตอร์ครับในมุมมองซอตเตอร์มันจะโชว์ให้เราทราบว่าสไลด์แผ่นนี้มีใส่เอฟเฟกต์ไหมใช้เวลาเล่นกี่นาทีกี่วินาทีแล้วจะเราตั้งนะครับส่วนมุมมองที่เหลือก็คือพวกโนตเพจนี่ก็เหมาะกับเวลาที่ คุณมีข้อความและคุณอยากจะเห็นว่าเวลาคุณจะสั่งปริ้นออกมาเป็นกระดาษแบบแบ่งครึ่งครึ่งบนเป็นสไลด์ครึ่งล่างเป็นโนต้ตที่คุณมีการพิมพ์ข้อความอันนั้เดี๋ยวว่ากันนะครับสุดท้ายก็คือมุมมองแบบ Readading แบบอ่านหนังสืออันนี้ก็จะเหมาะกับเวลาที่เหมือนกับเป็นฟูลโชว์เต็มๆจอนะครับอันนี้ก็จะเหมาะแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆคล้ายๆกับเวลาคุณฉายพรีเซนต์นะครับเพียงแต่ว่ามันไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือของพรีเซนเตอร์ท่านเองครับมันเหมือนกับโชว์ใล้ๆกับฟูลสกรีนนะครับ แต่มุมมองพิเซเตอร์ก็จะเป็นอีกแบบนึงนะสำหรับผู้บรรยายนะครับเดี๋ยวไปว่ากันอันนี้ขอกด escape เพื่อหลุดกลับออกไปที่ปรับมุมมองเป็น normal นะครับโอเคครับในวิดีโอช่วงน,นี้แนะนำภาพรวมของการจัดก,การโครงสร้างสไลด์ก่อนเรื่องของการเปลี่ยนเลเยอรการจัด section เ,เป็นกลุ่มก้อนของสไลด์การโยกย,ย้ายการลบทิ้งอะไรต่างๆนะครับสวัสดีครับ